ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชิมเครปนะครับเครปร้านเนี่ยเขาบอกว่าเวลากินแล้วเนี่ยมันได้สุขภาพด้วย <laughs> ได้สุขภาพเพราะอะไรเดี๋ยวลองไปสอบถามเจ้าของร้านกันดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นเขาบอกว่ามาที่นี่นะฮะ Terminal 21 ชั้น LG เนี่ยถ้าเกิดอยากจะกินเครปแนวฝรั่งเศสเนี่ยต้องมาที่ร้านเครปบ็อกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรามีเครปสไตล์ฝรั่งเศส มีทั้งคาวแล้วก็หวาน ของเราไม่เหมือนใครเราใช้แป้งโฮลวีต
โอ้
ซึ่งมันดีต่อสุขภาพอะค่ะ
ถ้างั้นผมขอสั่งทั้งคาวทั้งหวานเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยต้องทานคู่กับ blue soda ด้วยค่ะ ซึ่งจะได้ความซ่าของโซดา แล้วก็ความเปรี้ยวของมะนาว นอกจากนี้ถ้วยที่เราใช้อะนะคะ เราใช้ถ้วยใส ซึ่งทำโดยคนไทย เราสนับสนุนคนไทยค่ะ
มาได้ร้านอยู่ไหนเปิดปิดกี่โมงครับ
อยู่ที่ Terminal 21 นะคะ เปิดตอน 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มค่ะ
ครับผมนะฮะชั้น LG ด้วยนะฮะวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จาก EPP นะครับมอบให้1ชุดนอกจากนั้นยังมีส่วนลดนะฮะจาก EPP ให้ไปซื้อสินค้าได้นะครับสามารถโทรสอบถามส่วนลดได้ตามเบอร์ตรงนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเครปบ็อกครับ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
แม่ไอ้ตี๋อ้วนนี่มันย้ายหนีตลอดเลยเฮ้ยแต่ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่ามันย้ายมาอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงเขาบอกว่ากำแพงสีชมพู
สีส้มพ่อ
ตาพ่อบอดสี <laughs> เดี๋ยวระวังนะลูกนะไอ้ตี๋อ้วนนี่มันไม่ธรรมดานะมันชอบวางกับดักคนที่มาทวงหนี้มันเนี่ยตายไปหลายคนแล้วลูกระวังนิดนึง
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
เฮ้ยดุกเข้ามาก่อนเร็วปิดประตูเกือบไปแล้ว ดุกเห็นอย่างที่พ่อเห็นไหม
โอ้เห็นหนีไม่ทันตายทั้งคู่พ่อ
ก็นั่นน่ะสิตี๋อ้วน
อ้าววันอุ้ยตายแล้ววันนี้พี่โป๊งเหน่งมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยแกจะฆ่าฉันเหรอเมื่อกี้แกจะฆ่าฉันใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เกิดอะไรขึ้นอะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นล่ะฉันเดินมากับลูกฉันดีๆจะมาทวงเงินแกสิอยู่ๆมีใครไม่รู้ทุ่มรถลงมาคันเบ้อเร่อนี่ถ้าหลบไม่ทันฉันตายแน่
พี่จะบ้าแล้วผมจะเอารถไปทุ่มเองผมไม่มีแรงขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยไม่ต้องพูดมากเอาเงินมา
เดี๋ยว ว่าแต่ว่าพี่ตามบ้านผมเจอได้นี่ผมหนีมา 4-5 หลังแล้วนะพี่ยังหาเจออีกเหรอเนี่ย
ทำไมจะหาไม่เจอผมทรงเห็ดหัวหอมอย่างเงี้ยไม่มีใครหรอกตามมา
อีก3 เดือนได้ไหมพี่
นี่แกขอฉันยืดอีกแล้วเหรอ
ก็
ฉันยืดของฉันจนจะถึงพื้นอยู่แล้วนะลุก ยืดเส้นยืดสายลูก
โอ้ยอย่าคุณดุ๊กอย่าเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรแกหมอสั่งให้มันกายภาพบำบัดบ้างอ้วนจะตันตายอยู่แล้วเนี่ยเงินไม่มี
ไม่มีจริงๆครับ
มีของบ้างไหมล่ะ
ทางนั้น
ของมีไหมอ่ะ
งั้นเชิญพี่ตรงนี้เลยครับเชิญตรงนี้ผมเตรียมไว้แล้วครับเตรียมไว้แล้ว
ต้องมีติดไม้ติดมือบ้างเนี่ย
เตรียมเชิญครับเชิญครับเชิญครับทางนี้เลยครับพี่เดี๋ยวมีของแจกให้นะครับ
ไหนอ่ะ มันต้องมีดิติดไม้ติดมือไปบ้าง
เดี๋ยวไปฝากเจ๊ก่อนมีบรรจุภัณฑ์พลาสติก EPP มอบให้1กระเช้า
นี่ใช้ประจำ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้อีก1ชุด
ดีมาก
เอาไปทำกับข้าวนะครับ
แค่นี้เหรอ
มีฮะมีบัตรรับประทานจากภัตตาคารเรื่องหงสุวิท62อีก1รางวัล 2,000 บาทอ้าววันนี้มีอีก2ป้ายนะครับพี่อันนี้ต้องเสี่ยงดวงหน่อยนะป้ายที่1นี่เป็น EPP แรปฟิล์มยืดนะครับห่อหุ้มอาหารป้ายที่2เนี่ยเป็น EPP หลอดอนามัยชนิดหลอดงอปลายช้อนถ้าเลือกดีๆเนี่ยจะได้เครื่องผสมอาหารแต่ถ้าเกิดเรื่องไม่ดีพี่เอาครกไปฝากเจ๊ผสมเองนะฮะ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอเอาอย่างนี้ให้ลูกชายเลือกดีกว่า
ครับ ได้ฮะได้ฮะ
ดุ๊กจัดการเลย
1หรือ2ครับ
เอาหนึ่งดีกว่าครับ
1นะฮะแบ็คโฮนะครับออมสินไวๆมอบเครื่องปั่นอเนกประสงค์ครับโอ้โห
นี่มันต้องอย่างนี้ดิลูกฝีมือฝีมือ
ถ้าเกิดว่าเลือกป้ายที่2นะครับ
อะไรฮะโอ้โหเกือบทิ่มตา
แม่พลอยโกเด้งวุ้นเส้นตาหงจะมอบครกให้นะครับเดี๋ยวไงเชิญเข้าครัวนะเดี๋ยวทำพี่อยากกินเลยนะฮะ
สปาเกตตี้เนื้อ
โอ้โหเดี๋ยวจัดให้เลยแต่บอกเจ๊ว่าขอผัดไปอีก3 เดือนก่อนนะฮะ
ได้
เดี๋ยวเชิญในครัวเลยครับเชิญเลย
ไป
เชิญเลยฮะ
เชิญไปไหนเนี่ย
เชิญมาทานอาหารนี่ครับ
เอ้าโต๊ะอาหารไปไหนอะ
ผมขายไปแล้วครับ
โอ้โหนี่ตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอเอาแล้วพี่จะนั่งกินตรงไหนอะ
นี่ฮะพี่ปู
ไปนี่เลยเหรอ
พี่อยากกินพี่ก็ปูสิ
โอ้ยไม่งี้ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกินในบ้านหรูๆแล้วกินข้างทางก็ได้
ตามสบายพ่อลูกเต็มที่เลยนะฮะเต็มที่เลยครับพี่
เดี๋ยว มองอะไร
ฮะ
มองอะไร
ก็อยากกินนะครับ
จะอยากกินทำไมล่ะก็ทำให้แขกกินไม่ใช่เหรอ
ครับเชิญเลยพี่
มีน้ำปลาไหม
อ๋อได้ครับได้ครับน้ำปลาเพิ่มฮะถ้าชอบกินเค็มน้ำปลาเพิ่มครับ
เค็มมาเนี่ย
อ๋อกินเค็มนะฮะ
เฮ้ยกระดาษกระเดือดไม่มีเลยเหรอ
มีครับมีครับ
โอ้
เช็ดให้ไหมครับ
แกเอาไปก่อนเลย
ฮะ
แกกระดาษไป
อ๋อแกะก่อนนะครับ
แกอยากตายแล้วเนี่ย
น้ำครับน้ำอันนี้ถ้วยตุกๆเลยนะฮะ
ดีมากโอ้โหสวยสวย
ลายตุกๆเลยนะฮะ กินกันให้ตามสบายนะครับโชคดีนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวตามสบายเลยนะครับตามสบายนะครับ
ได้กินนะลูกเดี๋ยวจะได้ไปทวงเงินที่บ้านอื่นต่อ
กินกันให้อร่อยเลยหมดหนี้หมดสินกันสักที
เฮ้ยมันไปไหนมันวะ
ร่วมสนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยน ลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ข้าวไทยตราพันธุ์ดี